ห้า วิธีนะคะหยุดแชทผีนะคะบน ไอ จี นะคะ วันนี้โค้ชแอ้บอกเลยนะ มีหลายๆคนนะคะ ช่วงนี้เจอแบบแชทผีเยอะมากๆนะคะ แล้วก็ใน ไอ จี เนี่ยก็ยิงแอดไม่ค่อยแม่นเลยนะคะ วันนี้โค้ชแอ้จะมาแจกทริคดีๆนะคะสำหรับการยิงแอดนะคะของปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ บอกเลยว่าคลิปนี้มีคำตอบสำหรับคนที่เป็นงบน้อยแล้วก็ยิงแอดนะ เป็นมือใหม่สำหรับการยิงแอดนะคะ แต่ก่อนจะไปฟังอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องโค้ชแอ้ไว้สำหรับใครที่มีคำถามนะคะ สามารถทักมาถามได้ใน ไลน์ โอ เอ คนละหนึ่งคำถามนะคะ ทุกคนต้องบอกเลยว่าคนละหนึ่งคำถาม ถ้าคำถามถัดไปโค้ชแอ้จะรวบรวมมาตอบนะคะ ในช่องแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นคำถามที่หลายๆคนถามเหมือนกันว่ายิงแอดยังไงให้แม่นยิงแอดยังไงดีสำหรับปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ก็คือโดยเฉพาะหลายๆคนจะเจอแชทผีเยอะมากๆนะคะ วันนี้นะคะ คลิปนี้มีคำตอบนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวโค้ชแอ้มาเริ่มกันเลยนะคะอ่ะ งั้นเดี๋ยวขอเปลี่ยนสไลด์มาเป็นตัว Canva ช่วงนี้โค้ชแอ้จะสอนใน Canva หมดทุกคน เพราะว่า เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่า เวลาสอนในเนี้ย คือทุกคนจะได้สามารถแคปหน้าจอได้นะคะ เวลามาดูอย่างนี้เนาะ ก็คือสามารถแคปหน้าจออันที่สงสัยหรือมาย้อนดู แล้วก็โค้ชแอ้ก็จะพูดช้าลงเนาะ เพราะว่าเริ่มมีคนใหม่ๆมาเรียนเยอะขึ้นนะคะ โอเค อ่ะ อันดับแรกนะคะ ข้อแรกนะคะ ที่จะทำให้คุณเนี่ยหยุดแชทผีเลยนะคะ ก็คือให้คุณตั้งค่าโฆษณาใหม่ อันนี้บน ไอ จี บนมือถือนะคะ อันนี้โค้ชแอ้ต้องบอกก่อนนะ อันนี้คือโค้ชแอ้จะยกตัวอย่างของตัวบนมือถือนะคะ เวลาที่เราจะยิงแอดโปรโมท โปรไฟล์วิวอย่างนี้ใช่ไหม อันดับแรกเนี่ยเราเนี่ยก่อนที่เราจะไปกดโปรโมทตรงนี้นะคะ อยากให้ทุกคนเนี่ยมาตรงนี้ก่อน อันเนี้ยมันเป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ ไอ จี เขาทำมาหลอกเรานะทุกคนต้องบอกเลยนะ หลายๆคนไม่รู้นะคะทุกคนแล้วทำให้ค่าแอดกระโดด โค้ชแอร์เจอมาแล้วนะคะ ก็คือค่าแอดของโค้ชแอร์ขึ้นมา สิบเอ็ด บาท แต่ตอนนี้ลดมาทุกแอดเลยขึ้นอยู่ประมาณ สามสี่ บาทไม่เกินนะคะ แต่ใครที่ไม่ได้เซตตรงนี้ค่าแอดคุณแพงขึ้นแน่นอน แพงขึ้นตรงไหนก็คือตรงนี้นะคะ ภาพตัวอย่างตรงนี้ใช่ไหมคะ มันจะมีการกำหนดลักษณะของแบบโฆษณาใช่ไหมคะ เนี่ยชิ้นงานของเรานะคะ ก็คืองานของเราเนี่ยจะเป็นแบบ Advantage Plus ก็คือให้ เอ ไอ เนี่ยโชว์แอดของเรานะคะ ก็คือถ้าสมมติของเราเป็นโพสต์เป็นอะไรอย่างนี้นะ มันก็จะเป็นไซส์ขนาดนะคะ ซึ่งมันจะทำให้ เอ ไอ เนี่ยทำงานเยอะขึ้นถ้าถามโค้ชนะ โค้ชก็เลยมองว่าแนะนำนะคะทุกคนให้ปิดอันนี้ แต่ที่สำคัญที่หลายๆคนนะอาจไม่รู้นะคะ ถูกซ่อนอยู่นะคะ ก็คือเพิ่มโฆษณานะสำหรับผู้ลงโฆษณาหลายหลายหลายราย ซึ่งทุกคนเราเนี่ยทำการตลาดบน ไอ จี เท่านั้น แล้วโค้ชแอชเชื่อว่าคนที่อยู่ใน ไอ จี เนี่ยก็ดูตรงนี้เฉพาะ ก็คือ ประเด็นที่มันทำให้ค่าแอดเราแพงนะคะ ก็คือนอกจากที่โชว์ใน ไอ จี แล้วนะคะ เขาจะไปโชว์ที่ Facebook ด้วย โชว์ในหน้าอื่นๆอีกที่เราไม่ต้องการ แนะนำถ้าใครนะคะ อยากค่าแอดถูกนะ ลงนะ เพราะว่าใน Facebook โค้ชแอ้เชื่อเลยว่าผีเยอะมากๆ อันนี้ต้องบอกเลยนะ ถ้าคุณไม่ปิดนะ ถ้าคุณไม่ปิดอันนี้นะ คุณจะเจอแชทผีนะคะ อันนี้ต้องบอกทุกคนให้ปิดเลยนะคะทุกคน อ่ะ ถัดมา Content is king หลายๆคนที่มาเรียนกับโค้ชแอ้นะ ไม่มีใครปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าคอนเทนต์ไม่สำคัญ ซึ่งโค้ชแอ้รู้เรื่องนี้มาตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้ว ตั้งแต่ที่โค้ชแอ้ยิงแอดเพราะอะไร เพราะว่าโค้ชแอ้มีวันที่เคยโดนปิดบัญชีโฆษณามา ซึ่งโค้ชแอ้ต้องบอกเลยโค้ชแอ้น่าจะเป็นรุ่นแรกๆ เป็นรุ่นพี่ของหลายๆคน โค้ชแอ้โดนปิดบัญชี Facebook มาเมื่อตั้งแต่ สองสาม ปีที่แล้ว ตั้งแต่ช่วงล็อตแรกที่เขาเริ่มปิดเลยนะคะทุกคนทำให้โค้ชแอ้ มานั่งคิดว่าถ้าวันนี้ฉันยิงแอดไม่ได้ฉันต้องทำไง ฉันก็ต้องทำคอนเทนต์ ซึ่งทำให้โค้ชแอ้มาอยู่ที่ YouTube นะคะทุกคน นี่แหละ มันวันนี้เราเจออะไรมานะทุกคนให้ตั้งสติ แล้วก็ให้มามองว่าเฮ้ย ถ้าเราเจอเหตุการณ์คนอื่นก่อน เหตุการณ์นี้ก่อนแสดงว่าเราเออเผื่อมันจะมาสอนคนได้ ซึ่งโค้ชมาสอนหลายๆคนได้ คนที่มาเรียนในช่องหรือว่ามาเรียนเจอตัวกับโค้ชแอ้ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันโอ้เข้าใจแล้วโค้ชมันต้องทำแบบนี้เพราะว่าโค้ชเจอมาก่อนไม่ต้องตื่นเต้นนะคะทุกคน อ่ะก็คือคอนเทนต์เป็นตัวกำหนด สำคัญมากๆทุกคน แนะนำนะ ให้คุณเนี่ยไปเอาคอนเทนต์สไตล์ของเมืองนอกมา อันนี้โค้ชโค้ชแอ้ต้องบอกเลย ใครที่มาเรียนกับโค้ชแอ้สังเกตเลยโค้ชแอ้จะให้ reference ไปที่เป็นแบบว่าต่างประเทศเยอะๆ เพราะว่า เวลาคอนเทนต์ที่มันดู high มันดูแพงเนี่ย มันจะไม่เหมาะกับคน เวลาเรายิงแอดไปอย่างนี้นะคะ ถ้าคอนเทนต์มันดี คอนเทนต์มันดูแพงอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะ ถ้าคอนเทนต์มันดูแพงอย่างนี้นะคะทุกคน มันก็จะทำให้เราเนี่ยขายแพงได้ ถ้าคอนเทนต์เราดูถูกนะทุกคน คอนเทนต์เราแบบเออดูถูกมากอะไรอย่างนี้นะทุกคน ยิ่งมีตัวอักษรยึกยึกยือยือนะ ยิ่งดูไม่แพงทุกคน อันนี้ต้องบอกเลยนะ คุณต้องทำตัวเองให้ดูแพง คุณต้องขายแบรนด์เนม คุณต้องขายสินค้า อันนี้โค้ชแอ้ย้ำทุกคลิปเลย แต่ก็ไม่ค่อยมีใครทำตาม ทุกคนอยากจะทำขายของอย่างเดียว อย่างเช่นนะคะ อันนี้เขาขายเกี่ยวกับเขาเป็นบล็อกเกอร์นะคะทุกคน เขาขายหลายอย่างนะ เขาขายกางเกง ขายเสื้อผ้า ขายรองเท้า แต่เขาทำฟีดให้ดูแพง ให้เขารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันอยากจะมาซื้อไออ่า ตรงนี้ เพราะว่าคนที่ติดตามโค้ชแอ้ในช่องเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นคนขายเสื้อผ้า ขายรองเท้าอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือ คุณต้องทำให้เขารู้สึกว่า ไอ จี คุณแพง แล้วทำให้เขาก็ดูแพงด้วย ให้เราใส่ให้เขาดู ให้เราแต่งตัวให้เขาดู ใครที่เป็นสายเสื้อผ้านะทุกคน ถ้าคุณขายเสื้อผ้าแล้วคุณเป็นแม่ค้าที่แต่งตัวไม่เก่ง คุณไปเรียน คุณไปฝึกมา อันนี้สำคัญ คุณต้องสอนลูกค้าคุณแต่งตัว ทำยังไงให้ดูแพง คุณต้องใส่แบบนี้น้อยชิ้นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย คุณก็ว่าไป อันนี้มันเป็นสิ่งที่คุณต้องรู้นะคะทุกคน เราไม่ได้ขายสินค้า แต่เราขายไลฟ์สไตล์นะคะทุกคน ใครที่รู้จัก Hermes ใช่ไหมคะทุกคน Hermes อ่ะเขามีคำพูดของ เอส เอ เขาพูดเลยที่โค้ชชอบมากๆเลยก็คือว่ามีคนเนี่ยไปซื้อ Birkin ใช่ไหมคะทุกคน หลายๆคนนะ ถ้า walk in วันนี้คุณมีตังค์นะ คุณจะไปซื้อ Birkin นะ คุณไม่ได้หรอก คุณต้องรอคิว คุณต้องเป็น member คุณต้องทำยอดถึงนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น เขาก็เลยบอก แล้วเขาก็บอกว่าคุณยังต้องรอ สมมติคุณมาซื้อวันนี้ คุณต้องรอคิวอีกห้าปี ซึ่งหลายๆคนบอก เฮ้ย แค่กระเป๋าก็รอห้าปี No I'm not back it's back ก็คือ Hermes นะ เออ ก็คือ Birkin ก็คือเป็นสิ่งที่อันเนี้ยมันเป็นแบบคลาสสิกมากๆในการทำแบรนด์ให้คุณต้องรู้สึกว่าคุณไม่ได้ขายเสื้อผ้า ไม่ได้ขายรองเท้า ไม่ได้ขายกระเป๋า ไม่ได้ขาย คุณขายไลฟ์สไตล์ คุณขายชีวิตดีนะคะ อันนี้ต้องบอกทุกคนเลยนะ อ่า โอเค ถัดมาข้อสามนะคะ ก็คือ วันนี้นะคะ ให้เรานะทุกคน วันนี้นะ ให้เรานะคะ วันนี้ให้เราไปตั้งค่าอายุ อายุเนี่ย ถ้าคุณ target คุณอยู่ที่ ยี่สิบห้า นะ ให้ใส่ไป สามสิบ ให้บวก ห้า ไปเลย เพราะคนใน ไอ จี เนี่ย อายุไม่ค่อยแม่น ชอบแบบว่า สมมติเด็กอายุ ยี่สิบ เด็กอายุ สิบห้า ใส่ไป ยี่สิบ อย่างเงี้ย สังเกตโค้ชแอ้เห็นเยอะแล้ว แล้วก็อายุเนี่ย มันจะช่วยให้เราเนี่ย เซตนะคะ เซตแบบว่า อ่า การยิงแอดได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็เรื่องความสนใจนะคะ ทุกคนก็ใส่ความสนใจที่ เฮ้ย ลูกค้าของเราเนี่ย หน้าตามันเป็นยังไง การยิงแอดมันคือการสมมุติฐานนะทุกคน หลายๆคนไม่รู้ แล้วก็การยิงแอดมันเป็นส่วนหนึ่งของการตลาดนะ มันเป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของการตลาดนะ หลายๆคนยังไม่รู้ อันนี้ต้องบอกก่อนนะ อันนี้เซลล์มาบอกทุกคนนะ มันเป็นแค่ทำยังไงก็ได้ให้คนเห็น และมันเป็นคนที่ใช่แค่นั้น แต่ต้นตอมันคือคอนเทนต์นะคะทุกคน อยากให้ทุกคนใส่ใจตรงนี้นะ โอเค แล้วก็ทริคข้อที่สี่นะคะ ก็คือทำยังไงนะ ให้เราไม่โดน อ่า เจอผีนะ ข้อสี่สำคัญมากๆ โดยเฉพาะใครที่ยิงแอดคอนเทนต์ Reels นะคะทุกคน คอนเทนต์ Reels เนี่ยตอนนี้นะ โค้ชแอบแอบแจกทริคนิดนึงก็คือ ถ้าคุณนะ ตอนนี้ในฟีเจอร์ของ ไอ จี ใช่ไหม มันจะมีให้ใส่ข้อความนะ ทุกคน คนที่อยู่ใน placement ของ Reel เนี่ย ก็คือส่วนมากเนี่ยจะชอบเป็นคนที่ดูอะไรเพลินๆ สังเกตเราก็เป็นอย่างนั้น เวลาเรามาดูอะไรใน Reel อะใช่ไหม เราจะมาสไลด์ สไลด์ สไลด์ สไลด์ยาวใช่ไหม โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจมาซื้อของ ไม่ได้ตั้งใจอะไร แล้วก็ส่วนมากนะ คนเนี่ยจะชอบกดมาโดน นี่ เพราะว่าใน Reel ถ้าสมมติเราใส่ตรงนี้ไปนะ ตอนแรกโค้ชแอ้คิดว่าคิดว่ามันเป็นข้อดี แต่หลังๆมาโค้ชแอ้รู้สึกว่า เฮ้ย ถ้าเราไม่ใส่มันจะดีกว่า ถ้าคนที่สนใจจริงๆ เขาจะต้อง เอ่อ กดลิงก์ bio หรือเราต้องพยายามบอกลูกค้าของเรานะทุกคน เราเนี่ยทำคอนเทนต์ เราต้องบอกลูกค้าว่าให้คุณเนี่ยมากดลิงก์ bio เท่านั้นนะ อย่า ดี เอ็ม นะ ดี เอ็ม ไม่มีคนตอบนะ นู่นนี่นั่นคุณต้องบอกไปเลยนะคะทุกคน ไม่ต้องซีเรียส ถ้าเขาไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ อันนี้โค้ชแอ้ต้องบอกเลยจะได้ไม่เสียเวลาคุณนะคะ อันนี้นะ ก็คือแนะนำว่าใครยิงแอด Reel นะ ให้เอาตรงนี้ออกนะคะทุกคน ไม่ใส่คอนเทนต์นี้นะ ไม่ใส่คอนเทนต์ ไม่ใส่ message นะคะทุกคน ให้เขาเนี่ยทำคอนเทนต์ เอ่อ เอ่อ มาที่ ไลน์ แอด ดึงคนมาที่ ไลน์ แอด ทุกคนสำคัญมากๆนะทุกคน เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าเวลาที่เราเนี่ยโดนปิด ไอ จี เนี่ย แล้วเราไม่ขายไม่ได้ไม่รู้จะขายใครเนี่ย วันนั้นอ่ะคุณจะเห็นค่าความสำคัญของ ไลน์ แล้วคุณก็ยังไม่เห็นค่าถ้าคุณไม่เจอการโดนปิดบัญชีนะคะทุกคน อ่ะ ข้อห้าสำคัญมากๆ ห้ามยิงแอดละ ห้ามยิงแอดข้อความ ตอนนี้นะ ใครที่ยังไม่ทำ funnel นะคะทุกคน อันนี้คือ เอ่อ Instagram Algorithm เขาดูจากอะไร เขาดูจากความสนใจก่อน ดูจากการใช้เวลากับ Account เรา มี relationship เคยเป็นเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย ไอ จี มันจะรู้ สังเกตว่า ไอ จี มันจะชอบเข้าถึงรายชื่อใช่ไหม ถ้าสมมติมันสามารถเข้าถึงรายชื่อในมือถือเราได้เนี่ย มันจะรู้ว่าเราเป็นเพื่อนของใครอย่างเงี้ย คือเขาจะดูจากไอ้ตรงนี้ เบอร์โทรนู่นนี่นั่นนั่นนี่นู่น สังเกตแล้วก็ดูจากความถี่ที่สมมติสังเกตเลย ไอ จี ของเราอย่างเงี้ย เราเข้าไปอย่างงี้ใช่ไหมคะ เราเคยติดตามบัญชีนี้ แต่เราไม่ได้เข้าไปดูเขานานแล้ว มันก็ไม่โชว์ มันก็คิดว่าเราเนี่ยไม่สนใจ มันดูจากความสนใจเป็นหลัก โค้ชแอ้ต้องบอกเลยนะ ถ้าเราไม่ได้ทำ funnel ก่อนนะ ยิงแอดโปรไฟล์ก่อนนะ ทำคอนเทนต์ก่อนนะ ทำให้ ไอ จี รู้นู่นนี่นั่นนะคะทุกคน แล้วก็สำคัญเลยนะ ถ้าคนไม่ได้กดติดตามนะ คุณก่อนเนี่ย มันจะยากมากๆ เน้นเลยว่าใครยิงแอดข้อความก่อนเนี่ย ทุกคน มันแพง นี่โค้ชแอ้บอกเลย คุณมีเงินเยอะเนี่ย คุณยิงแอดข้อความอย่างเดียวเนี่ย ก็ไม่ work มีบางคนนะที่แบบว่ามาเรียนกับโค้ชแอ้นะ ยิงแอดข้อความเยอะมาก แล้วก็เขาก็มาได้คำตอบว่ายิง ไอ จี ก็คือห้ามยิงข้อความก่อน แต่ยิงได้นะทุกคน ถ้าคุณทำ funnel ดีๆ คุณเก็บฐานลูกค้าดีๆ เยอะๆ อย่างเงี้ย คุณยิงแอดข้อความคุ้ม ถ้าคุณมี Data ไอ จี ของคุณเก็บข้อมูล Data สำคัญเยอะๆไว้อย่างนี้นะคะ โค้ชแอ้เชื่อว่าคุณยิงแอดข้อความเนี่ยจะแม่นขึ้นนะ แล้วยิ่งถ้าใครช่วงนี้ยิงแอดข้อความจะรู้เลยว่าแอด ไอ จี แพงมากๆนะคะทุกคน โอเค อ่ะ วันนี้ก็มาแจกทริคดีๆนะคะ ทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวโค้ชแอมมา wrap up ก็คือ ห้า วิธีนะคะ หยุดแชทผีนะคะ ข้อแรกเลยนะ ก็คือการตั้งค่าโฆษณานะ สำคัญก็คือเราต้องปิดตรงนี้นะ เน้น ไอ จี อย่างเดียวนะคะ อันที่สองก็คือคอนเทนต์เป็นตัวกำหนดลูกค้านะคะ Luxury Brand นะ ใครที่มาเรียนโค้ชแอร์ Luxury Brand มีลายเส้น Luxury Brand อย่าทำ ไอ จี ดูรก อย่าทำ ไอ จี ดูไม่แพง อย่าดูเด็ก เพราะคุณจะได้เด็กนะคะ อันที่สามนะคะ ทุกคนก็คืออายุความสนใจ คุณต้องคิดว่าลูกค้าของคุณหน้าตาเป็นยังไง แล้วก็ค่อยๆจินตนาการลูกค้าของคุณ สมมุติฐานว่าคนแบบนี้เขาจะมาซื้อของของคุณนะคะ อันที่สี่ก็คือเวลาเราทำโพสต์โดยเฉพาะเราจะยิงโพสต์รีวนะคะ อย่าใส่คำว่าข้อความนะคะทุกคน เพราะว่าคนส่วนมากชอบยิงแอดมาชอบมือโดนตรงตรงนี้นะคะทุกคน อันนี้เป็นทริคเล็กๆที่โค้ชแอ้คิดมานะ อ่ะ ก็คือเน้นให้เขานะมาที่ลิงก์ bio ของเรานะคะ คน ไอ จี ถ้าเขาจะซื้อของจริงๆนะ ต่อให้เขาติดต่อไม่ได้นะ เขาจะต้อง inbox ดี เอ็ม นู่นนี่นั่นวุ่นวาย อันนี้ต้องบอกเลย มันเป็นการฝึกความอดทนของลูกค้าของเราด้วยนะคะทุกคน อ่ะ อันที่ห้าสำคัญมากๆ ห้ามยิงแอดข้อความก่อน ไม่รู้จะยิงอะไร แล้วใครที่เป็นมือใหม่นะ ส่วนมากเนี่ย ไอ จี มันจะชอบแนะนำให้ยิงข้อความก่อนโค้ชแอร์เจอ แล้วก็โค้ชแอร์ก็อ๋อใช่ เพราะว่าหลายๆคนอาจไม่รู้นะ จริงๆ บางคนเนี่ยเสียเงินยิงข้อความมาเป็นหลายหมื่นนะ กว่าจะมาเจอโค้ชแอร์นะ อันเนี้ยโค้ชแอร์มาทำฟรีให้กับทุกคนนะคะ โอเค สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ ที่ดูคลิปนี้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลย สวัสดีค่ะ